โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นโรงเรียนในฝัน โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 91 คน มีนักเรียนจำนวน 1,388 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางอนงอรุณราช โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ค่ะ
นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียนสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญและระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างชัดเจน มีกลยุทธ์ที่ระบุการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน มีแผนปฏิบัติการที่ระบุโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน มีระเบียบแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนได้อย่างเหมาะสม วิสัยทัศน์โรงเรียนภายในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม เป็นโรงเรียนที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ตามมาตรฐานสากล มุ่งพัฒนาผู้เรียนด้านเทคโนโลยี ดิจิตัล กีฬา ศิลปะวัฒนธรรม เป็นคนดีมีทักษะชีวิต รักท้องถิ่น บนวิถีความเป็นไทย ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้อมูลสารสนเทศระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน มีการวิเคราะห์สภาพปัญหานำผลมาปรับปรุงและพัฒนาในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต และมีการบริหารและดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีแนวทางรูปแบบการดำเนินงานที่สอดคล้องกับปัญหาและบริบทของโรงเรียน ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบันและพร้อมใช้งาน มีสารสนเทศผลการคัดกรองนักเรียน 3 ปีย้อนหลัง มีสารสนเทศผลการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนได้รับการดูแลและช่วยเหลือ มีการสรุปข้อมูลพร้อมรายงานผลการพัฒนา ป้องกันแก้ไขปัญหา และส่งต่อตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนำสารสนเทศมาใช้ในการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีสารสนเทศผลการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนรู้เท่าทันและป้องกันความไม่ปลอดภัย มีข้อมูลสารสนเทศผู้เกี่ยวข้องที่อาจเสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียนในโรงเรียน
การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยโรงเรียนเมืองสมุทรสงครามมีวิธีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียน 5 ขั้นตอนค่ะ คือมีวิธีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และการคัดกรองนักเรียน โดยครูประจำชั้นและครูคู่ชั้น ดูแลนักเรียนและเก็บข้อมูลนักเรียนทุกคนครบทั้ง 5 ด้านด้วยเครื่องมือต่างๆ มีวิธีการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม ด้วยกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมค่ายคุณธรรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนในด้านต่างๆ มีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาผ่านกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีภายใน เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่นักเรียน มีวิธีการส่งต่อจากข้อมูลต่างๆ ทั้งการส่งต่อภายใน และการส่งต่อภายนอก ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะของปัญหาของนักเรียน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยดำเนินงานทั้ง 5 ขั้นตอน ตามแผนภูมิการบริหารระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม ด้วยนวัตกรรมรูปแบบเมืองโมเดล โดยมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบตามปฏิทินการดำเนินงาน ดำเนินงานผ่านความร่วมมือของทีมนำ ทีมคุณภาพ และทีมทำ ด้วยกิจกรรมที่สร้างสรรค์ มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือ การพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โดยการสอดแทรกกระบวนการเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียน ผ่านการร่วมกิจกรรมต่างๆ ในทุกระดับชั้นและทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิตตามรูปแบบหรือวิธีการที่เหมาะสม มีการใช้พฤติกรรมเชิงบวกในการจัดชั้นเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีปัญหาด้านพฤติกรรมลดลง โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ตามแผนภูมิการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนของโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม โดยคำนึงถึงการสร้างความปลอดภัยและเตรียมความพร้อมต่อภาวะฉุกเฉินทุกกรณี มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการมาตรการเฝ้าระวังอัคคีภัยและความปลอดภัยในสถานศึกษาให้กับนักเรียนและบุคลากรทุกคนของโรงเรียน มีการเตรียมความพร้อมของสถานที่ มีการนิเทศห้องเรียนต่างๆให้พร้อมใช้และเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน และมีวิธีการดูแลนักเรียนที่มีแนวโน้มอาจเผชิญต่อความไม่ปลอดภัย ด้วยการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% นอกจากนี้ยังให้การดูแลช่วยเหลือคุ้มครองอย่างใกล้ชิด ผ่านการสื่อสารช่องทางต่างๆ หรือกิจกรรมโครงการต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม ด้วยรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงนักเรียนเป็นสำคัญ
การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและส่งเสริมความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนเมืองสมุทรสงครามมีข้อมูลภาคีเครือข่ายและวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยแบ่งออกเป็น 3 ด้าน คือ ด้านระบบดูแลช่วยเหลือ ด้านความปลอดภัย ด้านการคุ้มครอง ซึ่งโรงเรียนเมืองสมุทรสงครามมีวิธีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น มีการประชุมกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครองเพื่อขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และทุนการศึกษาในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ภาคีเครือข่ายร่วมกับโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม ส่งเสริมสนับสนุน ป้องกันช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอัคคีภัย กลุ่มสมุทรสงครามเมืองน่าอยู่ ร่วมกับผู้จัดกิจกรรมแม่กลองริเวอร์รัน มอบเงินสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน นอกจากนั้นหน่วยงานภายนอกเข้ามาให้ความรู้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียน ภาคีเครือข่ายให้การส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม เช่น มีการประชุม วางแผนเพื่อส่งเสริมมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้แก่นักเรียน นอกจากนั้น ภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุนด้านโครงการอาหารกลางวัน ให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตในการป้องกันความปลอดภัย เช่น การป้องกันอัคคีภัย การป้องกันโรคติดต่อในโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม
การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โดยโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม มีการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักในระบบของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน โดยคุณครูทุกคนได้รับการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ เรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดประชุมเครือข่าย ชี้แจง ขอบข่ายงาน ส่งครูเข้ารับการอบรม เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรายงานผลการอบรม และการนำผลไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับนักเรียน ครูมีความเข้าใจในกระบวนการเสริมสร้างทักษะชีวิต ทั้งแบบบูรณาการ และแบบเฉพาะปัญหา สามารถจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตาม การดำเนินงาน ตามกิจกรรม โครงการที่โรงเรียนกำหนด โดยประชุมชี้แจงโครงการ และอบรมแนวทางการดำเนินงาน ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมมอบทุนการศึกษา สรุปผลการคัดกรอง โดยมีการนิเทศ ติดตาม การปฏิบัติงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากหน่วยงานต้นสังกัด มีการประเมินผล การดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่เหมาะสม ประเมินผลเป็นระยะระยะ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งมีการดำเนินงานตามรูปแบบ PDCA วางแผนสร้างแบบประเมิน ประเมินผลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตรวจสอบ ปรับปรุงผลการประเมิน และนำผลการประเมินไปพัฒนางานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน จากการที่โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม ได้จัดโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะ การดำเนินชีวิต และคุ้มครองนักเรียน ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน นักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหา มีจำนวนลดลงทุกปี ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง และใกล้ชิดจากคุณครู มีการแนะแนวการศึกษา อัตราการออกกลางคันของนักเรียน ข้อมูลย้อนหลัง 3 ปี คิดเป็น0%นักเรียนมีทักษะชีวิตตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครอง แก้ไข และพัฒนาตามศักยภาพ ร่วมแก้ปัญหาจากสถาบันครอบครัว โดยคุณครูประจำชั้น ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน100%นักเรียนประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัล ได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ ทั้งด้านวิชาการ ด้านความประพฤติ ด้านกีฬา ด้านนักเรียนเรียนรวม บุคคลที่มีความต้องการพิเศษ นักเรียนจะได้รับการฝึกฝน ร่วมทำกิจกรรมพัฒนาตนเอง ในสิ่งที่ตนถนัด สนใจ และมีความสุข โดยเด็กหญิงศศิธรวรรณแจ้ง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย โรงเรียนได้รับการยอมรับ ยกย่อง เชิดชูเกียรติ ในด้านการช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน จากการมีส่วนร่วมในการประชุมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนมีวิธีการที่เป็นเลิศ ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างยั่งยืน จากผลการเข้าร่วมโครงการกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง ส่งผลให้นักเรียน100%รู้จักตนเอง มีสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ มีความสุข อยู่รอดปลอดภัย และเรียนจนจบหลักสูตร การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ส่งผลต่อประสิทธิภาพของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนรักษาความปลอดภัยในทุกด้านให้กับนักเรียน ทั้งด้านชีวิตประจำวัน การเดินทาง ความปลอดภัยจากบุคคล รวมไปถึงความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยได้รับการดูแลช่วยเหลือจนสามารถเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ สามารถดำรงชีวิตในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง แสวงหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและมีความสุขค่ะ
และทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม ในนามฝ่ายบริหาร คณะครู และบุคลากรของโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่ร่วมกันประเมินในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ